ภูมิแพ้เรื่องผิวหนัง ภูมิแพ้เรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะ มีอาการไอจามบ่อยในตอนเช้า มีน้ำมูกไหล มีอาการคันตามผิวหนัง มีปัญหาน้ำเหลืองเสียหรือเป็น SLE มาดูว่าอาหารประเภทไหนบ้างนะคะ ที่แสลงต่อโรคนี้แล้วทำให้ร่างกายของเราอะค่ะ มีภูมิคุ้มกันต่ำ 1 นมวัวนะคะ กระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบนะคะ ภายในเซลล์ นมวัวถ้าเราทานในปริมาณที่เยอะนะคะทำให้เกิดแก๊สนะคะ แก๊สภายในร่างกาย หรือเพิ่มความเป็นกรดนะคะ เพิ่มความร้อนให้กับร่างกาย เวลาคุณทานนมเยอะนะคะ นมวัวนะคะ คุณจะมีอาการท้องอืดนะคะ ย่อยยากนะ 2นะคะ ควรเลี่ยงอาหารประเภทน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นผลไม้หวานเบเกอรี่นะคะ เค้กช็อกโกแลตต่างๆ ที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบนะคะ ซึ่งความหวานนะคะทางแพทย์แผนไทยบอกว่าเป็นการเพิ่มธาตุไฟนะคะ เพิ่มธาตุไฟหรือเพิ่มความร้อนให้กับร่างกาย โดยเฉพาะเรื่องของ SLE นะคะ ถ้ากินหวานเยอะๆผลไม้หวานน้ำตาลเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำหวานต่างๆ ชานมชาเขียวต่างๆนะคะ กระตุ้นทำให้เกิดภูมิแพ้นะคะทำให้ผิวมีอาการอักเสบและเกิดผดผื่นเป็นสิวได้ง่ายนะคะ 3 คือของหมักดองต่างๆนะคะ เช่นพวกปูดองนะคะ ปลาร้า ซีอิ๊วต่างๆ ของทะเล ตากแห้ง ของหมักดองอะค่ะ มักจะมีพวกแบคทีเรียเชื้อราเยอะนะคะ ถ้าเราทานเยอะเกินไปเนี่ย พวกนี้ค่ะมันจะเข้าสู่กระแสเลือดของเรานะคะ แล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราต่ำลงนะคะ แล้วก็เราจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะข้อที่ 4 คือเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดนะคะ แล้วก็รสเผ็ดจัดนะคะ ถ้าเราทานพวกพริกเยอะนะคะพวกยำบ่อยนะคะส้มตำนะคะ เผ็ดร้อนนะคะ มันกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกายทำให้เกิดความร้อนภายในตัวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิแพ้นะคะ มันจะกระตุ้นภูมิแพ้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ ผิวเนี่ยมันจะเกิดอาการคันนะคะ บางคนอาการคันแล้วเหงื่อออกเยอะนะคะ เป็นสิวได้ง่ายนะคะ ข้อที่5นะคะ อยากให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่อุณหภูมิไม่ค่อยสมดุล ร้อนจัดหรือเย็นจัดนะคะ ร่างกายจะปรับตัวไม่ค่อยทันนะคะ ถ้าอยู่แดดจัดเนี่ย สังเกตง่ายๆ บางคนเหงื่อจะออกเยอะ บางทีน้ำมูกไหลนะคะ ไปโดนแอร์นะคะ แอร์เย็นจัดเนี่ย ก็มีอาการน้ำมูกไหล